สนับสนุนโดย รถยนต์ไฟฟ้า BYD Sea Lion 7 FB แบตเตอรี่ แบตเตอรี่สำหรับรถยนต์ไฟฟ้า
สวัสดีครับ ข่าวนอกลู่มาแล้ววันนี้เริ่มต้นที่อุทัยธานี
ที่โรงพักอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีมีรถสายตรวจพาพระสงฆ์สองรูปมาที่สถานีตำรวจเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับพระสงฆ์ไทยอีกแล้วหรือ คำตอบคือ ที่พระท่านมาสถานีตำรวจวันนี้เป็นเรื่องดีครับ พระไม่ได้พลาดท่าสีกาอีกแล้ว พันตำรวจเอกภูมิรพีพลาภูมิผู้กำกับการสถานีตำรวจทับทันนิมนต์พระมหาบุญยืนเจ้าวาดวัดหลวงพ่อเคลือบวาจาศักดิ์สิทธิ์มาเทศให้ข้อคิดและเสริมสิริมงคลแก่ตำรวจทุกนาย ในพิธีประดับยศให้กับตำรวจที่ได้รับการเลื่อนยศสูงขึ้น มอบเกียรติบัตรตำรวจดีเด่น มอบเงินรางวัลพิเศษให้ตำรวจ ที่ได้รับการโหวตจากประชาชนผ่านเพจของสภ.ทับทันและคะแนนจากผู้บังคับบัญชา วันนี้ท่านเจ้าอาวาสสอนธรรมะและเตือนใจเจ้าหน้าที่ทุกคน
ก่อนหน้านี้ก็ได้ กรุณาทำ
โดยย้ำเรื่องความซื่อสัตย์และทำงานรับใช้ประชาชนด้วยใจ
พระ สมดังความปรารถนาที่ ตั้งจิตตั้งใจทุกคนทุกท่าน
ก่อนกลับท่านเจ้าอาวาสแจกวัตถุมงคลหลวงพ่อเคลือบวาจาสิทธิ์ให้ตำรวจของสภ.ทับทันทุกนาย ฟังเสียงผู้กำกับการสภ.ทับทันพูดถึงโครงการวันนี้ครับ
ก็โหวตเข้ามาว่าท่านคิดว่าตำรวจคนใดเป็นตำรวจขวัญใจประชาชน ทั้งสิ้นก็ 18 นายนะครับที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นตำรวจดีเด่น อาจจะ สงสัยนะครับว่าเป็นพระดังวัดที่กำลังมีเรื่องหรือเปล่าครับเกี่ยวกับสีกาไม่ใช่นะครับ ทางข้าราชการตำรวจสภ.ทับทันครับได้นิมนต์เจ้าอาวาสวัดหนองดีในนะครับ นอกจากท่านจะมาให้โอวาทแล้ว และยังได้มอบวัตถุมงคลนะครับ เป็นขวัญและกำลังใจให้กับข้าราชการตำรวจทุกนายนะครับของสภ.ทับทันนะครับ
มีการให้ประชาชนโหวตตำรวจขวัญใจมหาชนทุกเดือน นโยบายเก๋จริงๆครับล่องใต้ไปนครศรีธรรมราช
ที่หมู่ 3 ตำบลปากพนังตะวันตกอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่นี่คือวิสาหกิจชุมชนแปรรูปกล้วยมหานครแหล่งผลิตกล้วยฉาบของดีของฝากเมืองปากพนัง ทำมาแล้ว 8 ปีครับ คุณบัญชาสิริสมบัติหนุ่มนครเคยไปทำงานที่กรุงเทพบอกว่าต้องกลับมาดูแลแม่จึงใช้โอกาสนี้ต่อยอดธุรกิจกล้วยฉาบที่แม่เคยทำขาย คุณบัญชาเล่าว่าแม่มีที่ดินทั้งหมด 17 ไร่ปลูกกล้วยกับมะพร้าว จุดเด่นของกล้วยปากพนังคือเนื้อแน่นไส้เหลืองหอมหวานอร่อยเปลือกบางทำกล้วยฉาบดีมาก คุณบัญชาบอกว่ากล้วยฉาบทำเองทุกขั้นตอนเลยครับ เริ่มจากตัดกล้วยน้ำว้าแก่จัดจากสวน นำมาล้างให้สะอาดปอกเปลือกแล้วแช่น้ำอีกครั้ง เสร็จแล้วก็ตั้งน้ำมันให้ร้อน สไลด์กล้วยบางๆนำกล้วยลงทอดให้เหลืองกรอบ จากนั้นโรยรสชาติต่างๆทันทีขณะที่ยังร้อน พอเย็นแล้วก็บรรจุใส่ถุงซิปพร้อมขาย ราคาถุงละ 35 บาท 3 ถุงร้อย กิโลละ 180 บาท ไม่ใส่สารกันบูด เก็บได้นาน 1 เดือน ตอนนี้ทำขายทั้งหมด 8 รสชาติ มีปาปริก้า รสหวาน โรยเกลือ ชีส โนริสาหร่าย รสธรรมชาติ วาซาบิ และรวมรส ใครสนใจสั่งกล้วยฉาบไว้ทานเล่น ติดต่อไปได้ตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะครับ
ส่วนมากเราจะไม่ผลิตค้างเอาไว้ครับก็ผลิตตามออเดอร์ครับเพื่อให้มันได้ของที่สดใหม่ครับขายหน้าบ้านกิโลละ180ครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นส่งก็โลละ180ครับบวกกับค่าขนส่งอยากจะกินกล้วยฉาบที่อร่อยอร่อยก็มาที่นครศรีธรรมราชครับ
กล้วยฉาบถ้าทำเก่งทำอร่อย ทานได้ไม่หยุดทานไม่เบื่อ เรียกว่ากล้วยฉาบเบรกแตกทำแล้วรวยนะครับ ไปสตูลกันต่อครับ
ที่บ้านนาปริก ตำบลควนโดน อำเภอควนโดน จังหวัดสตูล ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องกระท้อน กระท้อนนาปริก ลูกใหญ่เนื้อฟู หวานหอม เป็นกระท้อน GI ประจำถิ่น กลุ่มแม่บ้านบ้านนาปริก รวมตัวกันแปรรูปต่อยอดกระท้อนครับ โดยวิทยาลัยชุมชนสตูล จัดอบรมให้แม่บ้านกว่า 20 คนที่มัสยิดในหมู่บ้าน ฝึกทำผลิตภัณฑ์ใหม่ๆจากกระท้อน ในโครงการยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชนเชิงอัตลักษณ์มีทั้งน้ำพริกกระท้อน กล้วยกรอบแก้วยัดไส้กระท้อนกวน สมูทตี้กระท้อน และกระท้อนปั่นพริกเกลือ แม่แต่ละเมนูแค่ได้ยินชื่อก็น้ำลายหกแล้วครับ เมนูที่กลุ่มแม่บ้านกำลังทำในวันนี้คือกระท้อนกวน กวนเสร็จแล้วก็นำมาทานกับกล้วยฉาบ โดยเอากล้วยฉาบประกบกับกระท้อนกวนเหมือนแครกเกอร์ เข้ากันได้ดีมากเลยครับคุณพัชรีพรหมพุทธ วิทยากรผู้ฝึกอบรมบอกว่า กระท้อนนาปริกมีจุดเด่นที่รสชาติหวาน หอม เนื้อนุ่ม พันธุ์ยอดนิยมมีทั้งอีล่า ปุยฝ้าย และเขียวหวาน ราคาหน้าสวนปีนี้ดีมาก กิโลละ 80 บาท กระท้อนตกเกรดแต่ละสวนมีมากกว่า100 ลูกต่อปี จึงเป็นโอกาสดีที่แม่บ้านจะเรียนรู้การแปรรูปเพื่อลดของเสีย และเปลี่ยนเป็นรายได้ให้กับชุมชนครับ
ผลิตภัณฑ์ที่ทำทุกอย่างเห็นแล้วน่าทานจริงๆ ไปพิษณุโลกครับ
ที่วัดแสงดาวตำบลปากโทกอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก วันนี้มีงานกวนข้าวทิพย์เทศกาลศรัทธาสืบสานและสร้างสรรค์ชาวบ้านทุกเพศทุกวัยร่วมแรงร่วมใจช่วยกันครับ เป็นประเพณีของชาวพุทธที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ มีจุดประสงค์เพื่อระลึกถึงเหตุการณ์ในสมัยพุทธกาล ที่นางสุชาดาได้กวนข้าวมัทุปายาตถวายพระพุทธเจ้าก่อนที่พระองค์จะตรัสรู้ การกวนข้าวทิพย์ใช้ส่วนผสมเยอะครับมีทั้งถั่วเขียวถั่วลิสงข้าวตอกงาน้ำตาลนมข้นหวาน ดร.ชุมพลเสมาขันธ์อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามบอกว่าในอดีตที่นี่เคยมีประเพณีกวนข้าวทิพย์ แต่ด้วยความยุ่งยากทั้งวัตถุดิบที่ต้องใช้เยอะใช้แรงคนจำนวนมาก ทำให้กิจกรรมนี้ห่างหายไปนานหลายปี ปีนี้ทางมหาวิทยาลัยเลยตั้งใจมาช่วยฟื้นฟูประเพณีให้กลับมา โดยศึกษาอย่างละเอียดตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมส่วนผสมไปจนถึงพิธีกรรมแบบโบราณเพื่อให้ตรงตามแบบฉบับดั้งเดิม ข้าวทิพย์ไม่ใช่แค่อาหารที่อิ่มท้อง แต่เป็นสิ่งที่เป็นมงคลแก่ตนเองและสามารถเชื่อมโยงกับพลังศรัทธาในชุมชนได้ ทางมหาวิทยาลัยจึงตั้งใจว่า จะจัดงานนี้เป็นประจำทุกปี และจะขยายแนวคิดนี้ไปยังชุมชนวัดจันทร์และชุมชนอื่นๆในจังหวัดพิษณุโลกต่อไปครับ
มหาวิทยาลัยที่ดีต้องเป็นผู้นำทางความคิดชุมชนและรับใช้ชุมชนครับ นอกลู่ส่งท้ายไปฝรั่งเศส
ไปที่กรุงปารีสโรงละครมูแลงรูชเป็นโรงละครแสดงคาบาเร่ที่มีทั้งดนตรีเต้นรำและละครเวทีที่มีชื่อเสียงระดับโลก เปิดให้เข้าชมตั้งแต่ปีค.ศ. 1889 หรือเมื่อ 135 ปีก่อน ด้านหน้าของโรงละครมูแลงรูชมีสัญลักษณ์โดดเด่นคือกังหันลมสีแดงสด นักเต้นสาวสวยที่เรียกกันว่านักเต้นแคนแคน ออกมาเต้นหน้ามูแลงรูชเพื่อฉลองการกลับมาหมุนของใบพัดกังหันสีแดง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของโรงละครแห่งนี้ โดยคำว่ามูแลงในภาษาฝรั่งเศสแปลว่ากังหันส่วนคำว่ารูชแปลว่าสีแดง การเต้นรำแบบ can-can dance หรือ cancan dance สาวนักเต้นจะสวมกระโปรงยาวฟูฟ่อง เวลาเต้นจะยกกระโปรงขึ้นสูงเพื่อเห็นกางเกงชั้นใน เป็นการเต้นที่เริ่มขึ้นเมื่อประมาณ200 ปีที่แล้วสมัยนั้นถือว่าเซ็กซี่ที่สุด ใบพัดกังหันลมสีแดงหน้าโรงละครหลุดออกเมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้ว และนำมาติดใหม่ในเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วก่อนที่โอลิมปิกที่กรุงปารีสจะเริ่มแต่ตอนนั้นใบพัดยังกลับมาหมุนเหมือนเดิมไม่ได้จนกระทั่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ใบพัดนี้กลับมาหมุนได้อีกครั้ง หลังจากที่ได้เสริมความแข็งแรงให้กับโครงสร้างแล้วเพื่อไม่ให้ใบพัดหลุดอีก ชองวิกตอร์ คลาริโก ผู้อำนวยการของมูแลงรูจบอกว่า กังหันใหม่ไฟสว่างกว่าเดิม จัสมินบาร์ตนักเต้นชาวออสเตรเลีย ซึ่งทำงานอยู่ที่นี่มา 8 ปีกล่าวว่าเธอมีความสุขที่สุดที่ได้เห็นใบพัดกังหันลมหมุนอีกครั้ง สาวนักเต้นของมูแลงรูจมีการคัดตัวที่เข้มงวดมาก ต้องสูงอย่างน้อย 175 เซนติเมตรและจบด้านการเต้นมาโดยเฉพาะ หุ่นต้องเพรียวขาต้องเรียวและยาวเพื่อเวลาเต้นท่าเตะขาจะได้ดูสวยงาม สาวๆต้องมีหน้าอกแต่ไม่ใหญ่จนเกินไป ราคาตั๋วเข้าชมการแสดงที่มูแลงรูจ เริ่มต้นที่ 87 ยูโรหรือ 3,300 บาทครับ
พิษณุเคยไปดูการแสดงที่มูลรุตครั้งหนึ่ง เวทีไม่ได้ใหญ่โตเหมือนที่เราวาดฝันเอาไว้นะครับ แต่ถามว่าไปอีกไปไหมแต่ว่าไปได้ครับสัก3 4 5 6 7 8 ครั้ง พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ข่าวนอกลู่